ทำเองกินเองนะ พี่น้องนะเออไม่ไกลจะกินละ ตายนะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกับ ตำบักหุ่งแล้วก็ไส้กรอกอีสานย่างนี่เด้ออืม ทำเองกินเองนะคะ พี่น้องในอเมริกาสนใจก็ทักมาได้นะคะ พาวละสิบเอ็ดดอลลาร์นะ อันนี้หนึ่งพาวนะ มีมีหกลูกนะ มาค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะ เราจะมีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็หมูแล้วก็เนื้อนะพี่น้อง อืมอีกอย่างหนึ่งก็จะมีอันนี้ เทศให้เด็กหน่อยค่ะ เป็นปลาทอดนะกะสิอาทิจกกินจักหน่อย มันทอดไว้ให้อัน เด็กหน่อยกินนะนอกว่า มาค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่ง อืม มาละ มาละพี่นก พี่ออมให้มา อืม พี่น้องนะเออไม่ไกลจะกินกระทักมาเด้อ อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะคะ หมูว่านกินไส้กรอกเนื้อละ มันก็เลยกินวุ้นเส้น แซ่บปะเฮ็ดกินเองมันก็เลยแซ่บเองเราไม่ใส่สารอันตรายนะ อืม โทษ ครับ บักหุ่งก็ไส้กรอกอีสานย่างปลาทอดเบิดเมี่ยงแล้วมื้อนี้ อืม ปลาอันปลาอีหยังก่อนนี่เขาเอิ้นเจ้าเอิ้นปลาจระเม็ดหรือปลาอีหยังสักอย่างภาษาไทยอ่ะ ที่เขาจะเอามาเอามานึ่งซีอิ๊วนะ หาหอมแดงบ่เห็น หาทางว่าโอป้าที่แอบกินของข่อยเบิด ว่าจะมากินกับตำบักหุ่ง ถุงหนึ่งสิบเอ็ดดอลลาร์ ซื้อสิบแถมหนึ่ง กินผู้เดียวก็บ่เบิดแล้วค่ะ ส่วนตัวนะ กินสามกินสามขอนี่ก็จุกแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งเขา เที่ยงมันเนี่ย วันนี้วันพุธโอ้ยเร็วเร็ว บ่ายโมงสี่สิบห้า บ่ายโมงครึ่งก็ต้องเตรียมตัวไปรับลูกรับเต้าแล้ว อืม โอ้ยเลย ว่าพอแล้วมัน วันเฮ็ดป่นปลาว่าสิเฮ็ดคลิป พี่อ้วนไม่ยอมนอนพี่อ้วนเป็นหยากๆเมื่อวานเนี่ยเลยบ่ได้เฮ็ด หนึ่งป่นปลาลวกผักแล้ว แต่งผักเขาแล้ว บ่มีเวลากินอืม อันนี้สองอาทิตย์นี้พยายามกินข้าวแลง แบบว่า ไม่กินแป้งอะนะ กินผักกินโปรตีนกิน ผลไม้ไปจั่งซี้นะ สองอาทิตย์ผ่านไปก็ลงไปสองกิโลอยู่นะ สบายตัวขึ้นเนาะ เฒ่าแล้วมันไม่หยังดอกมันย่อยยาก กินแป้ง มันไม่เป็นเด็กน้อยเนี่ย กินหมูกระทะก็นอนได้ ซุมื้อนี้คันกินหลายเนี่ยโอ้นอนยากเฒ่ามาก สี่สิบแล้วมันเป็นจั่งซี้ล่ะ ตามอายุ มะระขี้นก เฒ่ามากินหยังก็บ่ขม กินมะระก็หวาน อืม เอ้า คุยนะ จะกิน ตำบักหุ่งกับมะระ ทักมาเด้อพี่น้องในอเมริกาอยากกิน ไส้กรอกอีสานก็ทักมานะคะ แพ็คหนึ่งมีหกขวดสามขวดกับจุกแล้ว ปลา ปลามักแล้วก็ ทอดในเครื่องไร้น้ำมัน แล้วก็โรยกระเทียมเจียวหลังหลังหลังทอดเสร็จ แซ่บ ปูดองเอาไหม อ๋อ มาแล้วเดี๋ยวบัดทีนี้เผ็ด ขึ้นตาแล้วค่ะหยิบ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  ความเผ็ดขึ้นตา อืม ผักบักเนื้อขี้นกกรอบ ลาบอ่ะกับตำบักหุ่ง ฟิน คุยเอา แซ่บ สวรรค์ อิ่มแล้ว อเมริกาทักมาเด้ออยากกิน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง